สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เห็นใส่เสื้อตัวนี้อยู่แน่นอนนะครับ ว่าต้องพูดถึงเรื่องราวของวง CGM48 นะครับ แล้วก็ ก็กลับมาพบกับ โปรเจกต์พิเศษของผมอีกแล้วนะครับ ก็คือโปรเจกต์ What If ที่ สมมุติว่า มีเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นที่ไม่เหมือนกับไทม์ไลน์จริงๆเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ทำมาได้สองตอนแล้วนะครับ ก็ตอนแรกถ้ายังจำกันได้ก็เป็นเรื่องราวของว่า ถ้ารุ่นหนึ่ง เขาเรียกว่าหมดสัญญาและไม่ต่อสัญญากันทั้งวงเอ้ยทั้งทั้งรุ่นเนี่ย คามิเซเว่นจะเป็นใครก็ได้ทำมาให้ชมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองไปดู ย้อนหลังกันได้นะครับ หรือว่าตอนที่สองเมื่อวันจันทร์ที่แล้วเนี่ยก็เพิ่งลงไปก็คือเรื่อง ราวของที่ว่า ถ้ารุ่นหนึ่ง หมดสัญญาไปทุกคนอีกเช่นกันเนี่ยแล้ว รุ่นที่สองขึ้นมาเป็น center แทนแล้วเอาเพลง Nemo Hamo Rumor เพลงใหม่ของวง AKB48 มาเป็น เพลงหลักในซิงเกิลที่เปิดตัว วงในเวอร์ชั่นใหม่ที่ไม่มีรุ่นหนึ่งแล้วเนี่ย น้องคนใดจะเป็น center ผมก็ได้ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปหาชมกันได้นะครับ แล้วก็มาวันนี้ก็มาอีกแล้วนะครับสำหรับ What If สมมุติว่าคราวนี้ผมสมมุติว่า ถ้า อ่ายูนิต MIMIGUMO ไม่ได้เกิดใน อ่า BNK48 ที่เราจำกันได้คือ มิวสิกไข่มุกน้องจ๋าใช่ไหมครับ แล้วจะเป็นอย่างไรถ้ายูนิตนี้มันมาเกิดขึ้นใน วง CGM48 แทนนะครับ ผมก็คิดว่า ถ้าในจักรวาลนี้อ่ะจักรวาลที่ผมสมมุติขึ้นนะ ยูนิต MIMIGUMO ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็วง CGM48 เป็นวงเดียวที่อยู่ในเมืองไทยเท่านั้น เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะเป็นเรื่องที่แปลกใหม่มากหมดนะครับ มันจะไม่มี มิมิกุโมะอยู่ในจักรวาลนี้จักรวาลที่ผมสมมุติขึ้นนะครับ แล้วถามว่า MIMIGUMO มันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร ก็ เรื่องง่ายๆครับ ถ้าจักรวาลที่เราอยู่กันเนี่ย MIMIGUMO มันเกิดขึ้นในช่วงที่ วงเกิดเรื่องราวเครียดๆมากมาย แล้วก็ อ่า คุณต้อมต้องการที่จะทำอะไรใหม่ๆ แล้วเรียก member เข้าไปคุยกันว่า จะทำอะไรกัน ใหม่ๆ แล้วก็ได้ไอเดียจากน้องมิวสิกที่บอกอยากเป็นเป็นไอดอลสายหวาน ก็เลยให้มิวสิกไปฟอร์มทีมมาเป็นสามคนก็คือมิวสิก จ๋าแล้วก็คุณไข่กลายเป็น MIMIGUMO เนี่ย ในจักรวาลของ CGM48 ที่มันไม่มียูนิต MIMIGUMO มันไม่เคยเกิดเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ย ผมก็มองว่ามันก็น่าจะเกิดใน แบบเดียวกันคือรีนะเรียกเด็กๆทุกคนมาคุยกัน นะครับ แล้วก็ถามว่าอยากทำยูนิตอะไรเป็นพิเศษ แล้วก็ รี น้องปิ๊งในฐานะหัวหน้าของแก๊ง SOSO ก็เสนอขึ้นมาว่าอยากทำเป็นยูนิตสายหวาน cute ๆแบบญี่ปุ่น นะครับ รีนากับออมก็เห็นว่า อืม เป็นเรื่องที่ดี แต่ว่า ก็ให้ฟอร์มทีมกันไปเป็นสามคนแล้วกันในเมื่อ แก๊ง SOSO มีสามคนแล้วก็ไปฟอร์มทีมกันมาเลยสามคนนะครับ หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของขั้นตอนการผลิตแล้วนะครับ อ่ะพักไว้ก่อนแล้วก็มาพูดถึงว่า แล้วยูนิต MIMIGUMO มันจะเปิดตัวได้อย่างไร ผมก็มองว่า อ่า ยูนิต MIMIGUMO เวอร์ชันล้านเนี่ยนาเนี่ยมันน่าจะเปิดตัวในช่วงที่จักรวาลที่ผมผมคิดขึ้นมาเนี่ย มันน่าจะเป็นช่วงที่ อ่า เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มันเริ่มจางหายไปแล้ว แล้วก็ผู้คนที่เชียงใหม่รวมถึงผู้คนในประเทศไทยก็ต้องการอยากเห็นว่า ซี จี เอ็ม จะเดินหน้าอย่างไรต่อไปนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีงานงานหนึ่งจัดขึ้นมานะครับ ก็คือ อ่า งานเหมือนกับว่า ให้ member มานั่งพูดคุยกันบนเวที ให้แฟนคลับหายคิดถึงกันอีกครั้งนะครับ จะชื่องานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นงานนั่งพูดคุยธรรมดา แต่ว่า เวทีมันก็ใหญ่ๆ แล้วก็มีแสงสีมีกล้องเยอะแยะของทีมงานมากมายเลย ก็ช่างดูมีพิรุธเหมือนตอนที่ งานเปิดตัว member CGM จริงๆนะครับ ก็ วาดเอาไว้อย่างนั้นเนาะแล้วก็จะเป็นเรื่องราวของการที่แคปออมกับรีนะคุยกันว่า เฮ้ย ทำไมน้อง น้อง member มีไม่ครบจาก ยี่สิบห้า คนเหลือแค่ ยี่สิบสอง คนและอีก สาม คนหายไปไหนนะครับ แล้วก็ไปช่วยหากันแล้ว ก็มีเปิดตัวขึ้นมา MIMIGUMO ตัวใหญ่ แล้วก็เปิดตัวกันออกมา สาม คนนะครับ ถามว่า แล้วน้องคนใดจะเหมาะกับเพลงใดนะครับ ผมมองว่าอ่ะถ้าประเดิมด้วย Candy เหมือนเวอร์ชัน MIMIGUMO อ่า original เนี่ย ถ้าประเดิมด้วย Candy เนี่ย คุณไข่ ชอบทำขนมหวานเป็น candy ใช่ไหมครับทำลูกอม แล้วก็ถ้าหยุดจากคุณไข่เสร็จ มาทางฝั่งนี้ล่ะ จะเป็นใคร ผมก็มองว่า ถ้ามันมี candy มันก็น่าจะมีเพี้ยนเปลี่ยนเป็น candle ได้นะครับ candle candle ถามว่า candle คืออะไร candle แปลว่าเทียน แล้วเทียนเกี่ยวอะไร ผมก็มองว่า เทียนเนี่ยเกี่ยวข้องกับน้องนิชาโดยตรงเลย เพราะว่าน้องนิชาเป็นสาวสายบุญชอบไปวัดไปจุดธูปจุดเทียนไหว้พระดอกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เลยมองว่านิชาน่าจะมองกับเหมาะกับเพลงนี้นะครับ ก็ Candle นะครับ ก็ หยิบธูปเทียนมาก้านหนึ่งเอ้ยหยิบ หยิบดอกไม้มาช่อหนึ่ง ธูปและเทียนกระทบกันปอนไปใจล่องลอยลอยไปให้ให้ถึงแสงรถพระธรรม เอเววิรอดิอีเอวิรอลิเลิฟเราจะ สวดมนต์บทไหนกันดีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ว่ากันไป <laughs> นะครับ ผมเขียนเนื้อเต็มๆไว้ใน เพจผมแล้วนะครับ ในบทความชื่อเดียวกันนี้แหละ ลองไปหากันได้นะ เพจผม Fight for your dream BNK forty-eight นะครับ แล้วก็หลังจากนิชาเสร็จ เพลงเพลง Candle เปลี่ยน Candy เป็น Candle เสร็จเนี่ย ต่อไปจะเป็นเพลงอะไรก็ต้องแน่นอนนะครับ Musicky เวอร์ชันต้นฉบับก็ Musicky ผมก็มองว่า ถ้าเป็นเวอร์ชันของ MIMIGUMO เวอร์ชันล้านนาเนี่ย ก็น่าจะเปลี่ยนเป็นปิงจิกกี้แทนนะครับ เพราะว่าน้องปิงเคยเต้นโชว์เพลงนี้ในไลฟ์เมื่อวันเกิดปีก่อนนะครับผมก็มองว่า เอ้ย ถ้าน้องปิงเป็นก็มาร้องปิงจิกกี้มันก็ work นะ เพราะว่า น้องอ่ะชอบน้องมิวสิกอยู่แล้วนะครับ แล้วน้องตัวปิงเองก็เป็นคนชอบการ์ตูนญี่ปุ่นชอบอะไรแนวแนวนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าจะเอามาเป็นเป็นปิงจิกกี้เนี่ยก็น่าจะ work นะครับโอ้โหลองนึกถึงภาพน้องปิงที่ นั่งลงไปแล้วก็ร้องอ่ะ work มากนะครับเอื้อมมือซ้ายสะบัดไปผมน้อง เอาละเอาละนะอ้อนอยู่ตรงนี้อยากให้ฮูอยากคือฮูนะครับต้องเป็นภาษาล้านนาด้วย ปิงจิกกี้แล้วก็ตอนจบก็ ถือแว่นตาให้หน่อยนะอะไรเงี้ยมันน่าจะมันน่าจะ work นะผมว่าคนน่าจะน่าจะฟินกันนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเพลง หัวใจไวรัสซึ่งต้นฉบับก็คือน้องจ๋าใช่ไหมครับแต่ถ้ามาเป็นเวอร์ชั่นของ MIMIGUMO ล้านนาเนี่ยผมก็เหลืออยู่คนเดียวของแก๊ง SOSO ก็คือน้อง KaningCGM ก็น่าจะเปลี่ยนเป็น อ่าฟ็อกซี่ไวรัสจิ้งจอกไวรัสนะครับก็ อ่า ท่อนก็ต้องนึกเลยว่า ฮะ ฟ็อกซิกัตตาวีรสูนี้โดนเธอเข้าแล้วไวรัสเข้าในใจฉีดยาเท่าไหนเท่าไรก็ยังไม่หาย อาการแบบนี้ไม่รู้จะทำไง จิ้งจอกไวรัสกระจายเข้าในใจอีอาการแค่ไหนฉันก็ไม่ได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ นึกถึง KaningCGM พูดท่อนนี้นะ เป็นไปได้จะใดกันเนาะ เป็นทั้งที่ ไม่กึดบอกกึดว่าจะชอบตัวได้แต่ว่าจิ้งจอกไวรัสไอไวรัสลูกจิ้งจอกของตัวมันแทรกซึมเข้ามาในใจฉันแล้ว มันแทรกซึมเข้ามาในใจเขาแล้วล่ะอะไรประมาณนี้นะครับ ผมว่าดีงามนะครับ ก็ คิดเอาไว้แบบนี้นะ ว่าถ้าเออมันมีมิกุโมะเวอร์ชันล้านนาจริงๆก็แก๊ง SOSO มารวมกัน ทำโปรเจกต์นี้ก็น่าจะ work นะครับ เพราะว่าทั้งสามคนก็เป็นเด็กดี ทั้งสามคนแล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทั้งนั้นนะครับ ก็แค่วาดฝันเอาไว้เฉยๆนะครับ ไม่ใช่ คิดจะบูลลี่น้องอะไรน้องนะ ผมชื่นชมน้องทั้งสามคนมากๆอยู่แล้วนะครับ เป็นโอชิผมทั้งสามคนแล้วก็ อยากให้น้องมียูนิตร่วมกันจริงๆเลยอาจจะไม่ใช่ MIMIGUMO ก็ได้หรือเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ส่วนยูนิต MIMIGUMO original ผมก็ชื่นชมอยู่แล้วนะครับ ทั้งสามคนเลยทั้งสามคนเนี่ยเก่งมากแล้วก็เข้า มาสร้าง รอยยิ้มสร้างความสดใสให้ผมได้เยอะมากในช่วงนั้นนะครับ จนมาถึงช่วงนี้ด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ